คาพา 1,000 มีอายุ 15 ปี จ่ายดอกเบี้ยปีละ 12% จ่ายทุก 6 เดือน แต่ว่าดอกเบี้ยรวมทั้งหมด 12% นะครับ ถามว่าถ้าอยากทราบว่าต้นทุนเงินกู้ของบริษัทถ้าออกณวันนี้จะต้องจ่ายกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็จะคำนวณหาตัว R ของหุ้นกู้ตัวนี้ครับ R คืออะไรครับเนี่ยฮะ ยังจำได้ไหมครับ เรียนเมื่อวานตอนประมาณบ่าย 2บ่าย 3
Return
RD ใช่ คืออะไรครับเนี่ยฮะ
ไม่เคย
เอา common sense ก็ได้ครับ ไม่ต้องเทคนิคก็ได้
ไม่ต้องเทคนิคตอบ
ดอกเบี้ยวันนี้เด
Common sense เยอะไปไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาลิงก์มาทางหุ้นกู้หน่อย เอาเชื่อมโยงมาทางหุ้นกู้หน่อย ไงครับ พันธบัตรหรือว่าหุ้นกู้ของบริษัทตัวเนี้ย 1,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับ ไอ้โทษนะฮะ มีราคาพา 1,000 บาทเนี่ยนะครับ ปัจจุบันซื้อขาย 1,153 บาท ขายถูกขายแพงครับ ขายแพง เป็น premium bond หรือเป็น discount bond ครับ
พรีเมียม
เป็น premium bond นะครับ ถ้าเราซื้อบอลตัวนี้ในราคาแพงเนี่ยนะฮะ 1,153 บาท ถือไว้จนครบกำหนดอายุของมัน 15 ปี หรือ 30 งวดเนี่ย จะได้รับผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ลองตอบแบบไม่ต้องเอาตัวเลขเป๊ะนะครับ ตอบตามความเข้าใจ ซื้อหุ้นกู้ตัวนี้ซื้อแพงนะฮะ เป็น premium bond ถือไว้จนครบกำหนดไถ่ถอน 15 ปี ก็ได้เงินต้นคืน 1,000 ในระหว่างนั้นก็รับดอกเบี้ยไป ปีละ 120 บาท หรือ 6 เดือนก็รับที่ 60 บาท 60 บาท 60 บาท นะครับ ครับ ตอบอีกหนึ่งตอบได้ไหมฮะ ถ้าซื้อบอนด์ตัวนี้ ถือไว้จนครบกำหนดไถ่ถอน ผลตอบแทนเฉลี่ยตกปีละ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ หุ้นกู้ตัวนี้จ่ายดอกเบี้ยปีละกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
เปอร์เซ็นต์
12 12 แล้วถ้าเกิดเราซื้อแพงอ่ะ ผลตอบแทนที่จะได้รับจะไม่ถึงจะน้อยกว่า 12% นะครับ ในที่นี้ผลตอบแทนที่ได้รับจากการลงทุนในหุ้นกู้ตัวนี้อยู่ที่ 10% ครับ 10% ครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัว 10% ตัวนี้แหละครับ ตัว RD ตัวนี้แหละครับ เราจะนำมาใช้เป็นต้นทุนเงินกู้ยืมของบริษัทณวันนี้ครับ ณวันนี้ครับ นี่ก็เป็นวิธีการคำนวณจากดูจากหุ้นกู้ที่มีอยู่แล้วนะฮะ ครับ คำนวณหาต้นทุนการกู้ยืมเงินณวันนี้นะฮะ วันนี้กู้เราได้เท่าไหร่
อาจารย์หวยออกอายุจริงๆ24
จริงอ่ะ
524
เลขบนเหรอ
เลขบน
24เอ๊ะผม 42 นะ
อาจารย์อาจารย์ 24 อาจารย์ 42
กลับกลับ
อ๋อต้องกลับอีกนะฮะ
กลับ เรากลับตลอดค่ะเราไม่เคยไปแล้วไม่กลับเราต้องไปแล้วกลับค่ะอาจารย์ถูกไหมถูกไหม คุณเจ๊ง
เลยตรงโต๊ะสอง
เฮ
โอ้ยถูกหวยบ่อยนะ
้ ย
เท่าไหร่นะ
อาจารย์นี่
ผมว่าไม่ได้เรียนแล้ว
ไม่ได้เรียนแล้วผมว่าไม่ได้เรียนแล้ว
เบรกเลยครับเบรกครับอาจารย์
อาจารย์ยังหาได้เมื่อกี้น่ะ
เบรกก่อนเบรกก่อน
อาจารย์ไปไม่
ครับก่อน
5 นาที
อาจารย์ล้อหลุดแล้ว
ผู้สอนไม่มีสมาธิแล้วคุย
คุยอีเติ้ลกันครับ
ถูกไหม
ไม่ถูกเลย
อาจารย์ก็ซื้อแต่อันที่เขากลับไม่ถูกเลย
ไม่ยังคุยกันอยู่ว่า เดี๋ยวก็ออกอายุอาจารย์จริงๆเราถามอายุอาจารย์
เออเราพูดกันแซวกัน เราถามอายุอาจารย์ไงว่าอาจารย์อายุเท่าไหร่
เออดีมันไม่ออก 24นะ
ใช่ ก็ใช่เสีย
แต่เล่นเอง
เสียใจ
ไม่ถูก
ไม่24ไม่ใช่ใจหนุ่มลงเยอะ
แสดงว่าต้องเป็นที่ปรึกษา
ถ้า 4224ไง
ไม่ควรลงทุนเอง
บอกว่า 524 ใช่ไหม
ที่ปรึกษาจะรับเงินไง
ลงทุนเองไม่รอด
4
ควรเป็นที่ปรึกษา
โอ้ขานี่ถูกหวยบ่อยจังเลย
โอ้
เดี๋ยวเราซื้ออะไร
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้า
แต่มาเรียนแล้วถูกหวยบ่อยมาก
เลขหนูเหรอ คือลุงหนูเสียไงคะ
ของกินจัดมาเลยนะฮะ
ลุงหนูเสียอายุ 21
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ไทยบ้านซื้อกันหมดเลย
กินบ่ายนะ
มอมจ๋าอาจารย์ว่าของกินจัดมาเลยได้ยินไหมเนี่ยได้ยินไหมอาจารย์
โอ้ยยายหมายถึงถูกลายวัน
สัปดาห์
พูด
อาจารย์เล่น
หน้าเนี่ยถ้ามีโชคอย่างเงี้ยต้องจัด
จัดหนักใช่ไหม
หนักมาเลยนะฮะของกินตอนเที่ยงนะฮะ
นั่นน่ะสิมอมจัดนะ
ว่าแต่อาจารย์จะทานหรือเปล่า
เนี่ย
มอง
ใช่ใช่
ตัวเองถูกหรือแม่ถูกเนี่ยบอกว่า
แม่แม่แม่
บอกคนอื่นกินด้วยบอกว่าแม่ถูก
แม่ถูก แม่หมดเลย
ขอพักเบรก5 นาทีก่อนครับ
โอ้
อาจารย์
แม่ได้
ย ต้องไปถามยายหมายก่อน
ไม่เบรกอาจารย์ไม่เจอ
ต้องถามแม่ก่อนนะแม่ถูกบ่อยบอ
ตามเลยนะ ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
ลงเงิน 200 ได้กำไร 500
อาจารย์บอกว่าวิเคราะห์หุ้นมันวิเคราะห์หวย
สอนที่คอพูดพวกแม่งหวย
อาจารย์สอนวิเคราะห์หุ้นมันวิเคราะห์หวย
พี่สุถูกกี่บาท
แม่ถูกหวยบอ
ถูกกี่บาท
ถามแม่ถูกอีก
เออออกอายุลุงเหรอ
ซื้อตัวไหน
เออเลขล่าง
ก็ถูก10 บาท
เลขบนออก
เขาบอกว่าเราซื้อ72อยู่แล้วเขาไปแถม72ให้คนอื่นหมดแต่ของหนูแถม88ให้
ออก 524 เออเออ
ได้
เออได้เยอะป่ะ
พอเอกเล่นหวย
อุ้ยถูกสารคามก็จะถูกเยอะนะ
ถามว่า
เออ อืม โอ้ใช่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่แม่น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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาก็ซื้อนี่หว่า72ลอตเตอรี่ เออเออเพราะว่าอายุลุงไง
เลี้ยงรู้
ใช่ โอ้ยถูก72ดูลอตเตอรี่ดูลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
เมื่อวานนี้เหรอไปเมื่อวานนี้เหรอ
เออ
ใช่ไหม
ไปเมื่อวาน
โอ้ไม่มีเวลาที่จะของเองก่อน
แปด เลี้ยงเด้อ
เออ
บายนะ
ลอตเตอรี่
มาจ่ายเด้อค่าน้ำมันรถกลับบ้านเด้อ
ไม่มาไม่มานี่จะกลับทีเดียววันปีใหม่เขาจะกลับทีเดียวปีใหม่เพราะว่าจะสอบ
น้องเมียนได้ 500 เหมือนกันใช่ไหม
เออกลับปีใหม่ยิงยาวบอกแม่ด้วย
อาจารย์
ก็10 บาทไง
ถูก
โอ้ไม่ต้อง
500อ่ะ
ไม่ต้องทำงานแล้วแหละเล่นหวยอย่างเดียว
ไม่ถ้าเราค่าตั๋วรถกลับบ้าน
พี่ก็ไม่แถมเด้
ก็ทุกทีแถมนะ
ค่าหนูไม่
ดวงจะไม่ดวงไม่ถูกดวงไม่ถูกดวง
ไม่แถมให้พี่ล่ะ
20 บาทขอแถมน้องอีกเหรอ
เปล่า เหรอ
ก็แถมไปน้อย 10บาท
กันหรือเปล่าเนี่ย
อะไรจะมาเอาเงินเหรอ
เขาบอก ไม่มา
ตกใจหมดเลยจะมาเอาเงินเหรอ
อะไรอ่ะ
เลี้ยงเลยนะ
ของพี่ตู่อ่ะถูก
ได้ยินไหมจ๊ะตรงนี้
หนูแถมพี่ตู่เนี่ย72เลขล่างได้10 บาท10 บาทก็ได้ บาทละ70ก็เป็น 700
731
โอ้ได้กำไรอยู่
พี่ตู่ก็ได้กำไรอยู่ 300อะไรประมาณ
เออ
โอ้
นี้
ไม่ธรรมดา
ซื้อไป 400
ซื้อไป 400 ได้แถมให้
ดีนะนงนุชแถมให้ ไอตัวที่ซื้อไม่ถูก
แถม
ของน้องมิ้น
พอถูกป่ะ พอถูกไหมไม่ได้ซื้อไม่ได้ถูก
โอ้ยน้องมิ้นน้องมิ้นไม่ได้โอ้น้องมิ้นอยู่นี่
ว่า นี่ไงที่บอกว่า10 คูณ10ไงเกือบไม่เอา
ในนี่ 10 โอนก็เลยแถมน้องมิ้นเป็น8998 เออเพราะว่าซื้อแล้ว
ปี 88 ด้วยเราแถมเจ้ามือเนอะเกือบไม่ได้
น้องมิ้นก็
และอายุอาจารย์อีกต่างหาก
น้องมิ้นก็ได้10 บาทเป็น700 พี่ก็จ่ายทุนน้องมิ้นคืนแค่นั้นเองบอกเลขที่บัญชีมาเลยไหม
ถูกเนาะจริงเลย
ป่านนี้ยังบอกเลขที่บัญชีเสียค่าโอนแล้วเนาะ
ตอนแรกนึกว่าตกใจนึกว่าแถมน้องมิ้นผิดตัวออนดูไปออนน้องมิ้นซื้อ2772 แล้ว
เออตอนแรกเขาไม่รู้ว่าเออบอกให้10คูณ10เขาไม่รู้ว่าคูณคืออะไรเออบอกว่าเอาล่างบนไปเลย
ก็เหมือนพี่ไงเออ เกือบน้องไม่เอาเกือบไม่กลับเกือบไม่กลับ
เออ เกือบไม่กลับ ไม่ เกือบไม่เอาล่างด้วยไง
เออเกือบไม่เอาล่างด้วย
แถม
ก็เหมือนงวดที่แล้วที่พี่บอกหนูใช่ไหม
แถมแถมหนูทุกคนเนี่ย
โอ้ยาโอ้ยหนูไปเลี้ยง
หนูไม่เอา
ยายเลี้ยงอะไรนะเล็ก
น้ำมงถูก
อาจารย์
น้ำมงถูก42 2,000
โอ้พี่เก่งเนี่ย
ถูกไหมครับ ถูกถูก
โอ้ตายตายตาย
อยู่ตั้งไกลก็ถูกถูกทั้งห้องเลยเห็นได้ว่าไม่ยอมเรียนเลย
อาจารย์
งงเลยฮะ
ไม่น่าเชื่อเนาะออกตัวกลับอายุอาจารย์
โอ้โหขำกิ้ง
เราอุตส่าห์ถามให้อาจารย์
พูดเล่นแล้วออก
แล้วตอนนั้นทันไหม
ทันค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
หนูรับถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง
อ๋อเหรอฮะ
ถ้าหวยใต้ดินนะอาจารย์
อ๋อ ครับครับ
รับถึงบ่าย 2 โมงครึ่ง
แสดงว่าตอนนี้ดวงอาจารย์ถ้าเล่นหุ้นนี่โลดเลย
อ๋อ โลดเลยเหรอครับอ๋อดีฮะดี
แล้วหุ้นตัวไหนคะที่นั่น
โอ้ดวงมีที่ไหนเนี่ย ดวงให้คนอื่นนะ
โอ้
โอ้ยแล้วลุงพากันซื้อกันหมดไง
อาจารย์เลิกยังไงเลิกเลย อาจารย์ยังไงก็ผลตอบแทนการลงทุนไม่ได้แล้ว
คุณ ลุงเสียอายุ 72แล้วก็คุณจีก็บอกคุณหนุ่มเป็น73ทุกคนเขาลงบอกหนูเลยว่ามีนะ ให้ลูกหลานนะเพราะว่าเงินอะไรเนี่ยเราก็ไม่มีกันพ่อบอกหนูก็พ่อลุงเอ้ยหนูเป็นหลานไกลไงหนูอยู่อุดรเป็นหลานไกล ให้หลานไกลถูกหวยได้เด้อ เอา72เลขล่างแล้วภรรยาเสียก็คือตายอายุ100
เลขล่างเท่าไหร่นะ 72
ปี ออก100
แล้วถ้าเกิดเปลี่ยนหวยใต้ดินเป็นหวยออนไลน์อะไรปกติเขาจะ
ออนไลน์
โอเคไหมครับโอเค
โอเคจะ
โอเคใช่ไหมครับ
งานที่โอเค
ครับ
ไม่โอเค
ทำไม
ไม่ใช่เขาออกเป็นงวด
ไม่ได้ออกทุกวัน
ใช่ใช่
หวยออนไลน์ไม่ได้ออกทุกวันออกเป็นงวด
เขาซื้ออะไรถูกกฎหมาย
หวยออนไลน์สีมันเข้าหลวงไงอาจารย์ครับ
พี่ชายหนูก็ขายหวยออนไลน์ค่ะ
พี่เขียวเห็นด้วย
สีมันเข้าหลวง
แต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะอาจารย์
ก็แล้วแต่มีสองมุมมองใช่ไหม
ไม่โอเคไม่เห็นด้วย
เล่มที่เราเอามาแล้วเนี่ย
เรื่องเลย
หลวงจะต้องกำหนดคืนวันที่15
ก็ไม่สามารถบ่ายสองอะไรต่างๆ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นคนที่
คือต้องกลายเป็นหวยใต้ดินเอ้ยหวยดิน
อย่างที่หนูขายเนี่ยเขาก็จะเขียนรอ ที่ดาวเลขรอเลยแล้วก็แปะขายใช่ไหมคะที่ดาวเลขรอเลยแล้วก็แปะขายขายไม่หมดก็เหมือนลอตเตอรี่ค่ะเหมาเอง
อ๋อ แต่รุ่น ครับแต่รุ่นใหม่เนี่ยมันเป็นอีออกจากเครื่องนี่
นี่ออกจากเครื่องอันนี้
แสดงว่าได้แต่ตัวเขียน
ก็ออนไลน์หมด
คือเรียกว่าออนไลน์ถ้าออนไลน์หรือว่า
ก็ทันนะผมว่า
ทันค่ะทันค่ะโอ้ไม่เขาก็จะปิดระบบเที่ยงค่ะ
ใช่ไหมฮะ อ๋อ